การต่อสู้ในศึกครั้งสุดท้าย เสาหลักและสมาชิกหลายๆคน ต่างต่อสู้กับอสูรอย่างเต็มที่ ซึ่งคู่ต่อสู้ที่คานาโอะได้เจอในศึกครั้งนี้นั้น ก็คือโดมะ อสูรข้างขึ้นที่สอง อสูรลันลาสุดแกร่ง คานาโอะและอิโนสุเกะ รวมถึงชิโนบุ ต่างร่วมมือกัน จนสามารถเอาชนะโดมะได้สำเร็จ และคานาโอะยังต้องต่อสู้กับมุซัน ราชาอสูรต่ออีก นั่นทำให้หลังจบศึกครั้งสุดท้าย คานาโอะบาดเจ็บสาหัส และเกือบเสียการมองเห็นไป ซึ่งสาเหตุที่ทำให้คานาโอะเกือบเสียการมองเห็นไปนั้น ก็เกิดขึ้นในระหว่างที่ต่อสู้กับโดมะ คานาโอะได้ใช้ปราณบุปผากระบวนท่าสุดท้าย ดวงตาฮิกังสีชาติ ซึ่งเป็นกระบวนท่าที่อาจจะทำให้ตาบอดได้ เพราะเป็นการเค้นพลังในการมองเห็นจนถึงขีดสุด จนเห็นการเคลื่อนไหวรอบข้างช้าลง แรงดันที่ส่งไปยังดวงตาทำให้เลือดออก และเยื่อหุ้มตาก็จะย้อมเป็นสีแดง